นี่นะครับผมเวลาเรา stream เกมนะฮะมันจะมีไอ้ตัวเนี้ยมันปล่อยพลังอยู่ด้านหลังเรานะครับผม
เดี๋ยว test ไฟให้ดู
ไอ้ที่ไฮไลท์ที่แบบพรีเมียมกว่าที่อื่น
ใช่
นะครับพี่ปอนนี่เลยปกติเป็นยังไงพี่ปอน
ปกติเป็นพลาสติกปิดเลยพลาสติกใส
ใช่มันจะกลมๆไปเลย
ใช่มันจะกลมๆไม่มีอลูมิเนียมเบ้านะครับตัวนี้ก็ยินดีทำให้เป็นพิเศษ
ขอบคุณนะครับที่จริงทำเพิ่มนี้คิดเท่าไหร่พี่ปอน
คิดเพิ่ม 4,500
แต่คุณปอนทำให้ผมฟรีนะครับผมก็เสียค่าแบบสั่งปกติเลยคือผมสั่งแบบธรรมดาแต่พี่ปอนเขาอัปเกรดให้นะครับผมนะแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดไฟให้กับทุกคนดูโอ้โหไม่มีที่เดือดฮักเลยว่ะเอาไงดีวะ
ใช่
ใช่
เน่
โอ้ยเชียร์แล้ว
อะไรไหม
โอ้โห
นี่
ปิด
มือนะครับ
เดี๋ยวเราขอลองปิดไฟหน่อย
ได้
ทำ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 เออ
โอ้โหพี่
สุดยอด
ยอดไหม
สุดยอดมากครับ
ยินดีทำให้นะครับสุดฝีมือตัวนี้แล้วก็เต็มใจ ทางเพจนะครับได้เอามาส่งพี่พิงนะครับตัวนี้ก็ผมก็ จริงๆเนี่ยหน้าไฟหน้าอกเนี่ยมันจะเป็นประมาณพลาสติกใสนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็ทำให้พี่พิงเลยเป็นอลูมิเนียมนะครับให้มันมีมิติมากขึ้น
แต่อันนี้ต้องชมอีกนะขอชมอีกว่าพอไฟมันเป็นแบบว่าเป็นเบ้าๆอย่างเงี้ยมันเหมือน arc reactor มันแบบ
ใช่
มันดูมีน้ำหนักเข้าไป
ใช่
คือถ้าเป็นแบบเป็นแบนๆเหมือนลูกตาตรงนี้มันก็จะแบบ
ไม่มีมิติใช่ไหม
มันไม่มีมิติองค์รวมมันก็สวยแหละแต่ว่ามันจะดูแบบไม่แน่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อันนี้ผมก็เป็นเจ้าเดียวนะที่ว่าทำเพราะว่าตอนนี้ในท้องตลาดก็จะเป็นพลาสติกใสหมดเลยนะครับ
สุดท้ายทางเพจสายหมีรีวิวก็ต้องกราบขอบคุณพี่พิงอย่างมากครับที่ได้ให้เกียรติสละเวลามาพูดคุยแล้วก็พาเยี่ยมชมบ้านนะครับ
ขอบคุณมากๆครับ
แบนเนอร์พูดเลยนะ
หวังเป็นอย่างยิ่งครับพี่พิงว่าทางเพจจะได้รับใช้พี่พิงในครั้งต่อไปครับขอบคุณ
ได้ถ้ามีตังค์นะและอีกอย่างเอาสุดท้ายพี่ขอปิดด้วย
ครับผม
ขอบคุณผมรู้สึกว่าน้องปอนตั้งใจมากนะแล้วก็ไอ้น้องคนนี้ด้วยมันตั้งใจจริงๆนะคุณผู้ชมคือแบบ
ขอบคุณครับ
เนี่ยผมต้องไปเคลียร์กับยามที่หมู่บ้านด้วยเนี่ยไปทาสีตรงยามหมู่บ้านผมเนี่ยแน่ๆเลย
ขออนุญาตแกแล้วครับ
โอเคขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณน้องขอบคุณน้องขอบคุณนะครับเอามาโอ้โหลงทุนมากเลยอยากจะจับมือนะแต่แบบว่าขยักขยง
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับน้องปอน
แล้วก็เดี๋ยว